สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ หรือว่าแม่นิ่มก็พามาชมบอนสีต้นนี้ค่ะบอนสีต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเห็นหลานๆบอกว่าเขาน่าจะเป็นลูกไม้ค่ะ จะบอกว่านะคะผสมเองแต่จำไม่ได้ว่าผสมกับอะไรนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราไม่ได้มีพิธีอะไรมากในการดูแลบอนสีนะคะ สูตรผสมต่างๆที่ฟาร์มคุณแม่เป่งใช้ไปนะคะ ตอนนี้เราใช้เดือนละครั้งเท่านั้นเองนะคะ แต่หลักๆแล้วเราจะใช้ใบก้ามปูหมักนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ใบก้ามปูหรือดินเนี่ยสามารถปลูกได้เลย แล้วก็มูลไส้เดือนค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ทุกๆ15วันนะคะ น้ำอย่าให้ขาดค่ะ ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะคะ น้ำใต้ ต้นบอนนะคะ ใต้กระถางเนี่ยเพื่อนๆอย่าให้ขาดนะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเนาะใส่พอเขาลดแล้วเราค่อยเติมอีกค่ะนะคะ การดูแลของทางฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ แล้วก็คอยดูนะคะ คอยดูเพลี้ยอะไรต่างๆ เพลี้ยก็ง่ายมากเลยอย่างที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเคยทำคลิปไปว่าเราใช้แป้งโรยตัวหมาเท่านั้นนะคะ วิธีการอื่นๆก็คือวิธีการพื้นๆจะบอกว่าบอนสีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยสะพรั่งแบบนี้ทุกต้นเลยล่ะค่ะ